เรียนไม่ได้เรียน โรงเรียนสอบข้อสอบกลางจากในกรุงเทพวันที่ 8 แล้วเด็กสอบไม่ได้ ลูกหลานของท่าน ท่านต้องรับผิดชอบเองนะคะ ท่านเวลาท่านมาทำ ไม่ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ ต่างคนต่างแยกกันไป ที่เหลือคือเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ แล้วข้อสอบกลางมาจากกรุงเทพแป๊บเดียวเดี๋ยวให้เลย
ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด พอแล้วพอ โรงเรียนพาณิชย์เรียนไปเลย ให้เรียนไปเลย ให้เรียนแต่ส่วนเอาไปเลย ไม่ต้องปิด เอาไปเลย พ่อแม่ พ่อแม่ พ่อแม่ที่รักชาติอย่าส่งลูกมาเรียนโรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้ไม่รักชาติ โรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้ไม่รักชาติ ถ้าใครรักชาติอย่าส่งลูกมาเรียนโรงเรียนนี้ เสียเวลา อยู่แต่สวนนะ โรงเรียนนี้ไม่รักชาติ ใครรักชาติไม่ต้องส่งลูกมาเรียนโรงเรียนนี้ ได้ไปเลย ได้ไปเลย ยืนได้มาได้เลย เขาลือว่าเสื้อแดง น่าจะแดงจริงๆ เรียนไปเลย เรียนไปเลย สอนไปเลย เสียเวลา
แม่อย่าเพิ่งเดินไป ให้มันไปก่อน
มันไม่